คุณผู้ชมค่ะ ปีนี้ใครปีชงบ้างเอ่ย โอ้โห หลายคนเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะห้ามพลาดเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาแก้ปีชง โดยการฝากดวงกันค่ะ ปีชงปีนี้ก็จะมีปีขาน ปีวอกนะคะ แล้วก็ปีกุนอืมปีมะเสงด้วย สี่ ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ใน สี่ ปีนี้ ขอบอกว่าคุณเป็นปีชงค่ะ แล้วที่สำคัญที่นี่นะ คนที่ไม่ได้มาสามารถทำแทนได้ด้วย อย่ารอช้าไปกันดีกว่าค่ะ ชุดละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับคนที่ปีชง และก็ปีนี้เป็นปีขาน ส้มปีชงเหมือนกันเกิดปีขาน สะเดาะเคราะห์กันหน่อยดีกว่าเนาะ หนึ่งชุดค่ะ นี่นะคะพอซื้อแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งชุดเนี่ยก็ต้องมาฟังว่าต้องทำอะไรบ้างวิธีการแก้ปีชง เดี๋ยวฟังกันดีกว่าค่ะวันนี้ส้มต้องแก้ยังไงบ้างปีขานปีขานปีชง โอ้โห ตอนนี้เสียงดังมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมเสียงแบบนี้คุ้นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ หากใครที่ชอบเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคชะตา แล้วก็ต้องมาเสี่ยงเซียมซีที่วัดเน่งลี่ยี่สองนะคะ จุดนี้เลยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยแม่นมากๆ ลองดูดีกว่าว่าจะแม่นจริงหรือเปล่า ส้มก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงดวงมากๆ ไปค่ะ อืม โอ้โห ตอนนี้นะคะ ดวงบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็ยังโชคดีเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ส้มเป็นคนที่ชอบทำบุญเห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ตอนนี้ดวงกำลังขึ้นเลยค่ะกำลังขึ้น แต่เวลาเราออกมานอกบ้านเนี่ยนะคะ หยิบจับสิ่งของเนี่ยบางทีมือเราเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมล้างไม้ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ไม่แน่นะบางทีเรามีเชื้อโรคเนี่ยเชื้อโรคของเราเนี่ยอาจจะแพร่กระจายไปติดคนอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่ปราศจากสารเคมีนะคะ เราก็ดูแลสุขภาพของเราต้องผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะ
เออ น้องส้มจ๊ะ พี่ว่าอย่างน้องส้มเนี่ยน่าจะพาแบคทีเรียไปสู่คนอื่นมากกว่านะจ๊ะ <laughs> ล้อเล่นนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าน้องส้มของเราเนี่ยมือสะอาดแน่นอน เพราะใช้สบู่สมุนไพรจอยโซฟนี่เองครับ สบู่จอยโซฟใช้ทำความสะอาดได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกาย กระชับรูขุมขน ยับยั้งแบคทีเรีย ขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันตามรูขุมขน ขจัดสิวฝ้าที่ใบหน้าแล้วก็แผ่นหลัง ลดรอยหมองคล้ำ จุดด่างดำ จุดด้านแข็ง ปรับสภาพผิวให้ขาวเนียนสดใส สร้างผิวใหม่ให้แข็งแรง มีภูมิต้านทานต่อสภาพลมฟ้าอากาศที่เป็นพิษ คลายความตึงเครียดของผิวหน้าและก็ผิวกาย เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะช่วยเรื่องของความสะอาดแล้ว ยังทำให้ผิวดีขึ้นอีกด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ความสะอาดเป็นสิ่งที่ต้องดูแลให้ดีเลยนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็น้องส้มด้วยนะจ๊ะ
หลายคนนะคะมาที่วัดเน่งเล่ยี่สองนะคะ ต้องนำธูปถึง เก้า ดอกค่ะ ปักที่ สาม กระถางนะคะ กระถางละ สาม ดอกค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ นี่ค่ะ กระถางแรกของส้มนะคะ ชุดละ สี่สิบ บาท ก็จะได้ทั้งธูปนะ แล้วก็มีทอง แล้วก็มีพวงมาลัยด้วย มีธูปทั้งหมด เก้า ดอกค่ะ แล้วก็ต้องมีทองด้วย ไปค่ะ ครบแล้ว สาม อย่าง ไปไหว้กันที่กระถางที่หนึ่งค่ะ ในที่สุดค่ะก็ครบสามกระถางสักทีค่ะจริงๆต้องบอกเลยนะว่าแต่ละที่เนี่ยนะไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะคะคนที่สุขภาพไม่ดีหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยต้องระวังเลยนะคะคุณผู้ชมแดดก็แรงร้อนก็ร้อนแถมยังเดินไกลอีกแต่ว่าวันนี้ค่ะทำไมหน้าส้มถึงจะเฟรชเหมือนเดิมร่างกายยังคงแข็งแรงอยู่วันนี้มียาดีๆมาบอกกันอ่าเคล็ดลับของส้มคืออะไรไปดูกันค่ะ
สำหรับเคล็ดลับในการเป็นสาวแกร่งและก็สุขภาพดีแบบน้องส้มนะครับสิ่งที่น้องส้มขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการดื่มยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเป็นประจำทุกวันเพราะว่าหยงเหิงนะครับมีสรรพคุณขับล้างสารพิษออกจากร่างกายช่วยปรับสมดุลในร่างกายเสริมสร้างเซลล์ใหม่ให้แข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันโรคร้ายต่างๆดื่มแล้วไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆแล้วก็ไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยนะครับ น้ำยาสมุนไพรจีนหยงเหิงเป็นสินค้าของไทยคุณภาพสูงนะครับมีส่วนผสมของสมุนไพรจีนมากกว่า สามสิบ ชนิดซึ่งนำเข้าจากประเทศจีนโดยตรงทุกตัวผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนจนได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขและขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณแล้วนะครับเมื่อดื่มยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงระยะหนึ่งนะครับอาการของโรคที่เป็นก็จะบรรเทาลงอย่างไม่น่าเชื่อและถ้าดื่มติดต่อกันอาการก็จะดีขึ้นหรือไม่มีอาการอีกเลยนะครับดื่มแล้วจิตใจแจ่มใสช่วยให้อารมณ์ดีผิวพรรณผุดผ่องมีน้ำมีนวลดวงตาเป็นประกายสุขใสสมรรถภาพทางเพศดีเยี่ยมเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยทองทั้งหญิงและก็ชายนะครับคุณผู้ชมเองก็อย่าปล่อยให้สุขภาพไม่ดีนะครับต้องรีบดูแลตั้งแต่วันนี้เผื่อในวันข้างหน้าจะได้แข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนเลยล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับภารกิจที่ส้มนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้วันนี้พาเที่ยวแล้วก็พาไปไหว้พระด้วยนะคะแต่นอกจากนี้นะคะยังแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับคุณผู้ชมด้วยละค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอยากสุขภาพดีต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วยนะคะเอาละค่ะอาทิตย์หน้านะคะส้มจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมาแนะนำต้องติดตามกับรายการ The Best ค่ะวันนี้ส้มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ